ที่ว่าการอำเภอท่าที่ว่าการอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะตำบลท่าช้าง แต่ก่อนตรงนี้ก็เรียกว่า เมืองท่าช้าง <laughs> เมืองท่าช้าง โคราชไปเองครับเป็นเมืองเก่าแก่โบราณนะเมืองที่มีค้นพบ ช้างสี่งานะครับช้างโบราณก็ค้นพบครับ นี่อยู่ที่อำเภอเฉลิมเกียรติแล้วก็อีกส่วนหนึ่งอยู่ที่อบตท่าช้างนะครับผมเคยไปดูครับมีฟันฟัน แล้วก็มีรูปปั้นนะครับแรงโบราณแล้วก็มี พวกที่ทรายนะโอ้ท่าทรายตลาดมานะครับ ศึกษาพระในตัวตลาดนะตลาดก็ประมาณนี้นะครับแต่ความเจริญกันอยู่ สองส่วนส่วนหนึ่งกับส่วนประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้อะไรเทศบาลท่าช้างเนี่ย แล้วก็ตามถนนล้นแคบครับนะครับก็เป็นอำเภอผ่านทางผ่านนะครับ ถามว่าใหญ่ก็ไม่ใหญ่มากนักนะครับ ทางจะคำทางรถไฟซ้ายมือเป็นทางรถไฟท่าช้าง ทางก็ประมาณนี้แหละครับตอนนี้เราก็มาดูทางรถไฟครับ เอ่อ ไม่ต้องทำดีครับเพราะว่าเดี๋ยวรถจะวิ่งไวครับ <laughs> ต้องทำแบบนี้ <laughs> เป็นเทคนิคหรือเปล่าตึงตึงตึงให้คนระวังนะ เออ ขวามือก็ไปอันนี้ท่าช้างขวามือก็ไปจักเอ๊ะไปอะไรไปโคราชเนาะ นี่วัดน้องหอยเยอะชื่อวัดน้องหอยชื่อเพราะดีเว้ย ก็มีมีหนองแล้วก็มีหอยหลายครับ อันนี้อำเภออันนี้ทางนี่ผมจะไปหนองบุญมากนะครับกาแฟไปซื้อกาแฟกาแฟครับ เอ่อกาแฟสด เราจะไปหนองบุญมากนี่ศูนย์วัฒนธรรมหนองหอยครับมีด้วยเนี่ยเห็นไหมต้องแวะมาดูครับมีอะไรหลายอย่างท่าช้างคือแต่ก่อนก็ แต่ก่อนมันเป็นจะเป็นเป็นตำบลตำบลท่าช้างอำเภออำเภอเมืองเนาะ ทีนี้ก็ใช่ทุกทุกจังหวัดมีอำเภอเฉลิมพระเกียรติก็เขาก็เลือกท่าช้าง แยกออกมาจากอำเภอเมืองกลายเป็นอำเภอเฉลิมพระเกียรติหนองบุญมากนะครับโอเคไปกันเลยครับ เดินทางมันมีทางลัดนะครับเนี่ยจาก อีกกี่กิโลครับเนี่ย อีก สามสิบเจ็ดสามสี่สิบโล นะครับประมาณสี่สิบโล ไปกันเลยครับ เที่ยวทั่วไทยไม่ไปไม่รู้ในทางประมาณนี้ครับใครจะไป นะครับ ก็จะเป็นเขาน้ำชั้นดีแต่ แต่นี่เขาปลูกทุเรียนนะดูไหมเนี่ยมากเป็นเมืองทุเรียนรู้ไหมเนี่ย ในภูเขาแต่นี่เป็นภูเขาเก่า เด้อครับ ตอนนี้ก็ภูเขาทั้งนั้นในโลก เก่าใหม่เดินทางไปกันแล้วแต่มีร้านกาแฟร้านหนึ่งอร่อยนะไม่ใช่อร่อยบ้านเอ้ยบ้านสวนบ้านสวนต้องแวะนี่บ้านสวน นี่รีสอร์ทบ้านสวนโอ้แถวนี้มีแต่อะไรดีๆอุดมสมบูรณ์ครับทางไปหนองบุญมากทางลัดนะครับอีก สามสิบเจ็ดโลครับที่ภาษาเจ็ดโลสี่สิบโล นี่ครับจากอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ไปครับครับเดินทางไป เดินทางไกลไม่ไปสวัสดีครับ อันนี้โอท็อปน้ำวิถีนะครับสาธุครับ แค่นี้แหละครับเราสู่ช่วงนี้ไม่ตั้งใจครับ ครับเหลืออีกนิดนึงครับอีกยี่สิบโลจะถึงเอ่อตอนนี้ระหว่างทางอันนี้เป็นต่อเนื่องนะครับ บางทีทางข้ามทางรถไฟมันก็ตึ้งตึ้งตึ้งนะครับตอนนี้ก็ทางทางดีนะครับดีมาก นะครับผมวิ่งมาตรงไหนก็ทาง คือเชื่อมรอยต่อระหว่างอำเภอเฉลิมพระเกียรติกับอำเภอหนองบุญมากนะครับก็ จากอันนี้ข้างหน้าก็จะ อีกประมาณยี่สิบโลก็จะเป็นเส้นสองสี่ ที่ไปนางรองอะเนาะไปหนองกี่นางรองซ้ายมือทางขวามือครับโชคชัยครับนี่ทางมารีวิวทางทางดีครับดีมากๆครับ ก็ใครผ่านไปมาทางลัดนะครับ จากตัวเมืองแต่จากตัวเมืองมาไม่ต้องมาทางนี้นะก็ไปโชคชัยก็เลี้ยวซ้ายไปหนองบุญมากส่วนถ้า <coughs> มาจากโนนสูง จาก โนนสูงมาอีกก็ตัดมาทาง ทางตะโนดเราออกมาเลยครับ จะมีทางลัดนะผมมาจากอำเภอโนนสูงโคราชนะผมก็ตัดมาจาก อำเภอตะโนดไอ้ตำบลตะโนดนะครับผ่านครูบากฤษณะยี่สิบหรือสิบเก้าโลครับสำนักครูบากฤษณะก็โผล่มาตรง ตำบลท่าช้างก็โผล่มาอำเภอเฉลิมพระเกียรติเลยแล้วก็ อ้อมมาแอบอำเภอมา ข้ามทางรถไฟมาก็นี่ครับเนี่ย ของแท้เลยครับเนี่ย กลางคืนถ้าไฟติดก็จะพลึบเนาะไม่รู้ไฟติดหรือเปล่า น้องมาก <laughs> พอไม่ได้มากลางคืน <laughs> ถ้าไฟนี่ถ้าไฟติดเนี่ยคงจะเสียค่าไฟมากเนาะหรือก็ใช้ไฟแบบอะไรผมก็ไม่รู้นะ นะครับผมครับ โชคดีมีตังใช้ครับจากอำเภอเฉลิมพระเกียรติตัดมาอำเภอหนองบุญมาก อำเภอโคราชบ้านเอง นะครับวันนี้วันที่ หกตุลาคมสองพันสิบแปดครับเดินทางปลอดภัยนะครับ เดินทางทั่วไทยไม่ไปไม่รู้ครับโชคดีมีตังใช้ครับปลอดภัยในชีวิตนะครับสิ่งครับ นะครับ โรงพยาบาลหนองบุญมากโรงพยาบาลหนองบุญมากเป็นศูนย์ราชการติดทางกันครับสวยครับ เอออันนี้ก็เป็น สถานีตำรวจเนาะ อันนี้ก็เป็น อันนี้อะไรสถานีตำรวจภูธรหนองบุญมาก ครับ สวยงามครับ ศูนย์ราชการหนองบุญมากก็เป็น โรงพักโรงพยาบาลสถานีตำรวจนะครับ อันนี้อำเภอหนองบุญมากนะครับเส้นสองสี่ยี่สี่ ทางจากสีคิ้วตัดไปอำเภออำเภอสีคิ้วโคราชตัดไปอำเภอเดชอุดม จังหวัด จังหวัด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  อุบลราชธานีครับวันนี้วันที่หกตุลาคมครับสวัสดีครับ